ต่อมาข้อที่3ตัวเองติดปีชงบ้านติดทิศอสูรหรืออย่างใดอย่างหนึ่งแล้วบังเอิญว่าข้างบ้านดันมีการเจาะตอกขุดทุบซ่อมแซมต่อเติมก็แล้วแต่แบบนี้ทำอย่างไรดีหลายหลายคนรู้อยู่แล้วปีชงทิศอสูรห้ามอะไรฮะห้ามทุกอย่างเลยควรอยู่นิ่งๆไม่ว่าจะในส่วนของเรื่องการเริ่มอะไรใหม่ๆซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่เปิดกิจการใหม่หรือในส่วนงานต่อเติมตกแต่งเจาะตอกขุดทุบหรือซ่อมแซมนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าในส่วนของกรณีนี้หรือคือเรารู้แล้วว่าเราควรอยู่นิ่งแต่บังเอิญข้างบ้านเราดันทำซึ่งเราจะไปห้ามเขาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นทำยังไงฮะข้อแรกเลยใครที่เจอแบบนี้คือทำใจฮะเพราะอะไรมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แต่ทำใจนี้ไม่ใช่ว่าคุณปล่อยปละละเลยนะเคสนี้เอาจริงๆมันมีหลายลักษณะส่วนเคสที่เจอบ่อยที่สุดซึ่งหลายคนน่าจะเคยเห็นแน่นอนคืออยู่ๆทางหลวงมาทำถนนฉะนั้น 1ลองไปสังเกตดูไม่นานก็ล้มหายตายจากเร็วที่สุดคือทิศอสูรไปแอบลองวัดดูบ้านที่ติดทิศอสูรแล้วมีถนนทำอ่ะซึ่งเราห้ามเขาไม่ให้ทำไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะแรกทำใจตัวเนี้ยให้ระมัดระวังเพราะฉะนั้นถ้าใครเจอแบบนี้ข้อแรกเลยทำใจแต่ไม่ต้องไปเครียดเพราะเครียดไปไม่มีประโยชน์สิ่งที่คุณต้องทำต่อมาข้อที่2คืออย่าทำผิดกฎซ้ำสองซ้ำแรกคือเราไม่ได้สร้างขึ้นมาแต่ซ้ำสองเราอย่าทำเพิ่มแล้วกันนะก็คือเรารู้แล้วควรอยู่นิ่งๆเลยนะงานเจาะตอกกุดทุบท่าไม่จำเป็นจริงๆค่อยทำอะไรชะลอได้ชะลอร้อยพ้นปีชงร้อยพ้นที่ศูนย์ค่อยลุยข้อที่3คือทำฮวงจุ้ยของเราให้แข็งแรงนั่นคือการจัดฮวงจุ้ยภายในให้ถูกต้องให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นจริงๆจุดเนี่ยคุณควรเป็นเบสพื้นฐานแล้วในการเล่นฮวงจุ้ยว่าเฮ้ยบ้านเราเนี่ยต้องดีดีพร้อมเพราะอะไรฮะถ้าเคสลักษณะนี้ที่อยู่เจอเพื่อนบ้านเจาะตอกกุทุบในช่วงจังหวะปีชงที่ศูนย์ถ้าบ้านเราดีพร้อมหรือบ้านเราแข็งแรงมีฮวงจุ้ยที่ดีการโดนกระทบบางทีผ่อนหนักเป็นเบาหรือบางเคสก็อาจจะไม่กระทบอะไรมากมายถ้าแรงสั่นสะเทือนมันมาไม่ถึง point ของมันคือแรงสั่นสะเทือนนะเพราะฉะนั้นถ้าแรงสั่นสะเทือนมันมาไม่ถึงไม่ต้องไป worry อะไรถ้าฮวงจุ้ยเราดีพอแต่ถ้าฮวงจุ้ยเรายังไม่รู้เลยไม่รู้ดีจริงหรือเปล่าหรือมันจะแย่มากแค่ไหนตัวนี้ให้ระมัดระวังก็คือเมื่อกี้ข้อแรกทำใจละที่เหลือมาตั้งรับแล้วคือไม่ทำผิดกฎซ้ำข้อที่2รีบจัดฮวงจุ้ยให้ดีแต่ถ้าใครจัดมาดีอยู่ก่อนแล้วอันนี้อาจจะมีโอกาสชิวๆถ้าเขาไม่ได้เจาะตอกกุทุบถึงขนาดต้องทุบตัวบ้านตอกเสาเข็มสร้างใหม่ถ้าแบบนี้สบายใจได้ที่เหลือถ้าใครเริ่มเจอผลเสียแปลกๆเอ้ยต่อเติมตกแต่งมาเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่เสร็จเลยแล้วรู้สึกงานเริ่มมีปัญหายอดขายเริ่มหดตัวที่สุขภาพเริ่มเจ็บเจออุบัติเหตุโน่นนี่นี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ข้อที่4ก็คือถ้าเริ่มเจออะไรแปลกๆหลังจากที่เพื่อนบ้านเจาะตอกกุทุบติดเหรียญโป๊ยข่วยซึ่งเอาเข้าจริงๆคือถ้าใครติดอยู่แล้วตัวนี้ดี นะซึ่งจริงๆผมแนะนำคือให้คุณเริ่มติดเหรียญบ๊วยข่วยเลยตั้งแต่แรกอะไม่ว่าจะดีหรือแย่ณปัจจุบันติดเติมไว้เลยตัวนี้ให้ติดเหนือประตูเข้าบ้านติดเหรียญบ๊วยข่วยมี2กรณีถ้าคุณติดแค่ปีชงติดเหรียญบ๊วยข่วยหน้าบ้านจบชุดเดียว แต่ถ้าบ้านคุณติดทิศอสูรต้องติดเหรียญบ๊วยข่วย2จุดคือประตูเข้าบ้านและประตูออกหลังบ้านอันนี้กรณีแบบอยู่ๆแล้วแจ็คพอตแล้วสักพักยังไม่เสร็จเลยแล้วบ้านเราเริ่มมีผลเสียละเริ่มมีผลกระทบแล้วหนึ่งถ้าติดแค่ปีชงติดเหรียญบ๊วยข่วยหน้าบ้านพอ แต่ถ้าตัวบ้านติดทิศอสูรหน้าบ้านและหลังบ้านอย่างละชุดรีบดักไว้เลยนะและข้อที่5ก็คือพกเหรียญเจ้าไฉติดตัว save ดวงชะตาไว้ก่อนในเมื่อฮวงจุ้ยมันเอาไม่อยู่แล้วมันรับไม่ไหวแล้วอย่างน้อยเรา save เท่าที่ทำได้แล้วนะที่เหลือมา save ดวงชะตาพกเหรียญเจ้าไฉติดตัวและพยายามเลี่ยงไม่อยู่ในบ้านในขณะที่เพื่อนบ้านทำถ้าเป็นไปได้นะพยายามเลี่ยงคือเลี่ยงดวงชะตาไม่ให้มาเจอกับสิ่งที่มันสะเทือนพื้นดินถ้าทำได้ยิ่งดีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็แก้ตามที่บอกไปนะ 4-5 ข้อที่ว่ามาเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถือว่าเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทำใจยอมรับตั้งรับให้ทันแล้วคุณอาจจะรอดแต่ถ้าคุณบอกเฮ้ยมีฮวงจุ้ยที่ดีอยู่แล้วทำใจยอมรับตั้งรับให้ทันยังไงก็มีแนวโน้มรอดแน่นอนดีที่สุดคือปรับให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีปัจจัยภายนอกมากระทบกับคุณทำตัวเองให้แข็งแรงอ่ะไม่ว่าจะเจออะไรก็มีแรงต้านทานกับอุปสรรคปัญหานั้นได้ง่ายกว่าคนอื่นแน่นอนเพราะคนเจ็บหนักกับเรื่องนี้มีเยอะเหมือนกันเป็นอะไรที่เรา control ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมเลยบอกไม่ว่าวันนี้คุณชีวิตดีไม่ดีรีบจัดฮวงจุ้ยให้ดีไว้ก่อนนะเผื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละไม่ใช่ว่าเจอปัญหาแล้วค่อยมาแก้บางทีแก้ไม่ทันอย่างที่ผมบอกคือบางเคสก็ช่วยไม่ทันเก่งแค่ไหนก็ช่วยไม่ทันเพราะฉะนั้นดีที่สุดรีบทำให้ดีอ่ะ